มีพลสี่พฤศจิกายน วันที่แปดกลับมาที่ศึกมาเจริญกัน กุศลครับที่บ้านสามบัวกำมลาไสยกาฬสินธุ์ สิบสามก็ไปที่เวทีชั่วคราวโรงเรียนเทศบาลลำน้ำพอง อำเภอน้ำพองขอนแก่นครับ ทำได้ทำไหมลูก ดู ดูจังหวะวางล่างวางบนชนกันจะเป็นยังไง ขุนวิชัยมุมแดงขนาดยางตลาดกาฬสินธุ์ ส่วนไก่ป่าดีอยู่แถบภาคกลางครับอ่าก็ยังไง ดูจังหวะการออกอาวุธครับมวยคู่นี้ประเภท ศรีถนนชัยไอคิวทั้งคู่เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่อีซี่ครับสวัสดีพี่ เจแจ็คบอก พี่เดอะเบสสวัสดีครับโอ้ เอฟ ซี ไก่ป่าตอนนี้ เอฟ ซี ไก่ป่าใช่ไหมครับ เดอะเบสเล่นไพ่คู่นี้ พี่เดอะเบสเพื่อนบอกว่าไก่ป่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสันนะครับ ทำไมต่อยดึกครับโอ้ยมวยหลายครับผมต่อยตั้งแต่สามทุ่มคุณครับ นี่เพิ่งได้ครึ่งเดียวเองสวัสดีพี่อนุชานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ณัฐพงศ์ครับคู่นี้ไม่ถึงห้ายก คู่ใดคู่ก่อนมะก่อนเมื่อกี้นี่เตี๋ย <laughs> ครบห้าอยู่ได้ล่ะนะครับ ไหน เอฟ ซี สารคาม นะครับนะดูจากจังหวัดไหนนะครับพิมพ์มาบอกน้ำแหน่นะครับน้ำร้อยมาสั่น
ขออนุญาตทีมงานของไอ้คำ แล้วก็ เป็นทาธิยานะครับสองพุทธชาตินะครับถ้ามีรางวัลพันแจ้งด่วนตรงนี้เลย แล้วก็ตามจุดดาวลูกไก่นะครับกับ นักชกต่างชาติคนหนึ่งครับแบริน
จอบเบิ้งอย่าง จอบเอียงกัน จอบเอียง เอา เอาไปดูมวยต่อบนเวทีครับผม
ไอ้คำมาแล้วนะครับสี่พันบาท อ่ะเชิญด้วยอาจารย์ คู่ชกวันนี้ทีมงานท่านผอ.บุญยงบุญชาติจากสกลนคร
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ธีระมาจากสงขลา
ยอดเลยนะครับสี่พันและสี่พันยกที่สอง
วัฒนาคู่ไหนครับ วัฒนาคือยังไม่เคยได้ยินชื่อเนาะวัฒนานี่เนาะยังไม่ได้ตีหรอกครับวัฒนาเนี่ย โอ้ย วางซ้ายยาวๆครับ อุ้ยนี่นะจังหวะใครไวกว่า คนนั้นก็ได้เปรียบแล้วครับนะไก่ป่าเมื่อกี้โดนวางแข้งขวาแล้วคาเอาไว้ นะครับแก้ไม่ได้ นะแดงขุนพิชัยน้ำเงินไก่ป่าครับ นี่มา จังหวะฝีมือทั้งคู่นะครับนะยกนี้เป็นยกที่สอง นะยังยืนนะครับวางแข้งกันอยู่ครับ นะแต่ว่าไม่รู้ว่า นะครับเจ้าไก่ป่านี่อาชีพ นะครับของเพื่อนนี่คืออะไร นะครับปั้มในแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับเพราะว่ารูปร่าง ดีทั้งคู่ครับ นะดีทั้งคู่รูปร่างดีทั้งคู่ นะครับฝีมือก็ดีแต่ว่ายังไม่เห็นนะครับปั้มในแล้วใครจะ เด่นกว่า เดี๋ยวรอชมนะครับ นะแดงใหญ่จังหวัดดี
ดู
พอๆกันแหละครับพอๆกันพอๆกัน
จังหวะออกอาวุธเนียนตาแล้ว ขยับเข้าหาวางกันมาแข้งแล้ว
คู่นี้ชกกันพิกัดสามสิบหกกิโลกรัมครับนะน่าจะมีการชั่งน้ำหนักอยู่ครับนะน่าจะได้ชั่งน้ำหนักกันอยู่ นะ
ดูจังหวะนั้นเนียนตาจริงๆเลย ช่วงจังหวะอาวุธยาวแต่เริ่มแข้งกันอยู่ หมดยกที่สองครับ คู่นี้เสร็จก็ไอ้คำพบกับ ทีมงานโอ้โหวันนี้ท่านผอ.บุญยงครับส่งมาจากสกลนคร แฟนตาทิยานะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของดาวลูกไก่กับแบเดนเตรียมไปด้วยนะครับมวยหญิง แล้วก็มีเพชรอีสานสี่เสียนเอฟกับเพชรน้องหนึ่ง แล้วก็ตามติดคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยอำเภอสมเด็จ รุ่นพิกัดน้ำหนักยี่สิบหกกิโลกรัมครับ เก่งหนึ่งสอทวีทรัพย์กับเดือนเก้าแปด เกียรติรวมพลังชัย แล้วก็ตามติดมาด้วย ทางด้านตะวันชัยสรเจริญกาสิงห์บุรี ศักดิ์สิทธิ์ประภาเยี่ยม แล้วก็มีทางด้านของเก่งลบ วันนี้ได้ข่าวว่าช่องแปดจอมโว อ่ะยังไงก็เช็คเลยนะครับ แล้วก็มีทางด้านของไทเกอร์แต่กระเด็นบินทัก รอนิดหนึ่งสำหรับคู่มวยเรากำลังเช็คความพร้อมตรงนั้นนี่ และจะมีเฮลิสันกับ ทีมงาน ปังปอน ก็เตรียมไว้เลย ยกที่สามครับครึ่งทางแล้ว มุมแดงนี่ขุนพิชัยครับน้ำเงินไก่ป่า อ่ะมาอยู่ยกที่สามครับ อ่ายกที่สามครับ ดูอาวุธนี่ถือว่า ไม่ได้ห่างไม่ได้แตกต่างกันแน่นอน โอ้ไก่ป่าคอยเดินออกอาวุธ แต่ว่ามีขุนพิชัยนี่คอยสกัดตีแข้ง โอ้ยจังหวะแล้วก็เนียนเหมือนกัน แยกกันแยกก่อนแยกก่อนเลยโห เดินเข้าหาครับไก่ป่า โอ้โหประกอบลงมารับมือ ขยับขยับเข้าหาทีนึงไก่ป่า วางมาวางคืน โอ้โห หมดยกที่สามครับ
ต่อยยังเรา ไม่ได้ต่อย ให้เราต่อยกี่คน ต่อยไปกี่คนแล้วเนี่ย ต่อย
สามสิบเอ็ดตุลาคมครับ
ฮะ
ชมมวยฟรีครับ ที่
ตามแล้ว
เวทีมวยชั่วคราวบ้านนาทุ่งมั่ง
ให้อยู่
ตำบลบ้านแจ้งอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับไปดูผู้เอกครับ
อำเภออย่าง
กสิกรสจดารยอง
ให้อยู่อำเภออย่าง
พบพัฒชัยสสุขสำราญ
อยู่อำเภออะไร
เพชรอุบลสเทียนชัย
เนี่ย
องลีสิทธิปูใจนะครับ
อะไรนะ
เพชรพนา โรงเรียนจรา
จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละใช่ไหม
โรงเรียนร่มไฟวิทยา ชโมเพชรสอแสนชัยพร้อมมวยรายการอีกมากมายครับ
อยู่ร้อยเอ็ดหรือกาฬสินธุ์
ชมฟรีครับที่บ้านนาทุ่งมั่ง ตำบลบ้านแจ้ง
เอานะครับสูสีสูสีคู่นี้สูสีครับชิง
อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับสามสิบเอ็ดตุลาคมครับ
ชิงไหวชิงพลิบ นะหลักเหลี่ยมใครดีกว่าก็น่าจะคว้าชัยครับแต่ว่านะระฆังยกห้ายังไม่ดังนี่ไปทางไหนก็ไม่ยากก็ไม่ถูกแล้วครับ นะ เอาแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบนะเห็นนอกเห็นในแล้วเลือกเอาเลยนะครับ นะเห็นนอกเห็นในแล้วชอบตัวไหนเลือกเอาเลยนี่นะครับนะแดงก็จังหวะสอง นะครับนะ แต่ว่าไก่ป่านี่เดิน หมดแล้วครับตอนนี้นะไม่ให้หายใจแล้ว นี่นะ เขาก็ดีทั้งคู่นะ
ยกสี่แล้วครับทำได้ทำเลย ยกที่สี่ครับอีกหนึ่งยกครับอีกหนึ่งยก
พี่เลี้ยงออกครับยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว หมดยกสุดท้าย เป็นน้ำเงินครับ ไก่ป่าวอนุชาครับเป็นฝ่าย ชนะคะแนนไป